วาไรตี้ db22 ภูมิใจเสนอ นักรบรับจ้าง โดยสยุมภู ทศพล เกือบ สิบห้า นาทีที่เจ้า ซี หนึ่งสองสาม ต้องบินวนเวียนอยู่บนท้องฟ้า เนื่องจากสภาพการจราจรทางอากาศของสนามบินล่องแจ้งกำลังสับสนและวุ่นวายขนาดหนัก ทั้งเครื่องบินโดยสารและเครื่องบินลำเลียงของแอร์อเมริกัน สองถึงสาม ตัวกำลังขนถ่ายผู้โดยสารและหีบห่อวัสดุสงครามอยู่อย่างชุลมุนวุ่นวาย ณ บริเวณลานจอดเบอร์ร่าง เครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิดชนิดใบพัดแบบ ที ยี่สิบแปด บรรทุกจรวดและระเบิดเต็มอัตราศึก อุ่นเครื่องอยู่ณบริเวณหัวสนามบิน ห่างออกไปทางขวามือ ชอปเปอร์สีเขียวสลับดำ จอดเรียงรายรอคิวน้ำมันเชื้อเพลิงกันเป็นทิวแถว นักบินรับจ้างปีนลงมายืนจับกลุ่มคุยกันอย่างสนุกสนาน ที ยี่สิบแปด สามเครื่อง ทยอยออกจากลานจอด เร่งเครื่องยนต์เสียงสนั่นหวั่นไหว ใช้ความเร็วอยู่บนรันเวย์ชั่วครู่ ก็เงยหัวขึ้นไร้เครื่องเกาะหมู่ มุ่งหน้าไปยังพิกัดที่ตั้งฐานทัพของข้าศึก ตามข่าวที่รีดได้จากเชลยศึก vietnam เหนือ พอสนามว่าง ซี หนึ่งสองสาม ก็ได้รับอนุญาตจากหอบังคับการบิน กางฐานลดเพดานบินร่อนลงแตะพื้นรันเวย์อย่างรวดเร็ว เป็นที่น่าสังเกตว่ากลุ่มทหารรับจ้างไม่น้อยกว่า ห้าสิบ คน ที่อยู่ในชุดสนามพร้อมด้วยอาวุธประจำกาย ยืนกระจัดกระจายอยู่ตามจุดต่างๆของบริเวณสนามบิน ซึ่งการยืนในลักษณะดังกล่าว ถ้าจะพิจารณากันอย่างละเอียดถี่ถ้วน ก็น่าจะสังเกตได้ว่าเป็นลักษณะของการยึดส่วนต่างๆของสนามบินเอาไว้ด้วยกำลังคนนั่นเอง แต่เนื่องจากสนามบินล่องแจ้ง มักจะมีการเคลื่อนย้ายกำลังจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่งอยู่เป็นประจำ ก็เลยไม่มีใครสังเกตเห็นความผิดปกติดังกล่าวนี้ พอเครื่อง ซี หนึ่งสองสาม เบรกอากาศ แล้วแท็กซี่เครื่องจะช้ามาที่บริเวณลานจอด ทหารรับจ้าง สามถึงสี่ คนที่ยืนคุมเชิงอยู่ข้างๆตู้ยาม ก็ปราดเข้ามาประชิดตัวสารวัตรทหารที่ยืนถือวิทยุแฮนดี้ทอกกี้ พูดติดต่อกับหอบังคับการบินอยู่ตลอดเวลา ปากกระบอก เอ็ม สิบหก จากด้านหนึ่งในจำนวนนั้น จี้หมับเข้าที่บริเวณช่องท้อง กระซิบเสียงลึกๆอยู่ในลำคอ อย่ากระดุกกระดิกหมู ไม่มีอะไรน่าตกใจ อย่าขัดขวางพวกผมเป็นอันขาด มิฉะนั้นน่ะหมูจอดแน่ๆ ในขณะที่พูดก็ดันร่างของสารวัตรทหารด้วยปากกระบอกปืนเข้าไปจนชิดผนังด้านในของตู้ยาม อาวุธปืนพกจุดสี่ห้าที่พกอยู่ในซองหนัง ถูกปลดเอามาเหน็บไว้ที่เข็มขัดสนับ วิทยุถูกยึดเอามาตั้งไว้บนโต๊ะแถมเร่งโวลุ่มเสียจนสุด เสียงของพนักงานวิทยุลาวประจำหอบังคับการบินเรียกเข้ามาดังลั่นไปหมดปลาแดกจากเขาจีได้ยินบ่เป็นหยังคือบ่ตอบเนาะอย่าให้ประชาชนเขาลั่นเว่เด้อเพราะเครื่องกำลังสิเหาะเป็นหยังคือบ่ตอบบักห่าเอ้ยสงสัยไปจอบเล่นไฮโลกับบ่ฮู้ทหารรับจ้าง ที่ยืนคุมอยู่นอกตู้หัวล็อกกากออกมา แล้วเอื้อมมือหยิบวิทยุขึ้นมากดสวิตช์กรอกคำพูดเย้าแหย่ทหารลาวกลับไปทันทีเขาปันจีจากดาวขาวเงียบไปชั่วครู่ก็มีเสียงตอบกลับมาใหม่ด้วยน้ำเสียงที่เรียบร้อยและเอาการเอางานผิดกว่าครั้งแรกทั้งนี้คงจะเนื่องจากทหารรับจ้างปลอมชื่อผู้ใช้วิทยุเป็นนายพลวังเปานั่นเอง เพราะปกติรหัสประจำตัวของท่านนายพลวังเปาจะใช้ดาวขาวเป็นประจำ เขาปันจีจากดาวขาวเตรียมรับข่าวมันผู้ใดปั้นข้าวเหนียวจิ้มปลาแดกจนหนอนแตกตื่นตกใจและเสียขวัญมันผู้นั้นบ่แม่นไส้ลาวโดยกำเนิดมันปลอมแปลงมาแต่ถ้ามันผู้ใดนั่งแดกลาบและก้อยมันผู้นั้นคือลาวโดยสัญชาติและเสื้อชาติและขอให้พึงระลึกเสมอว่าไทยกับลาวเป็นพี่น้องกันลาวสีลาวก็ต้องเป็นลาว ส่วนไทยสีลาวก็ต้องลาวแม่นบ่บักหำเสียงหัวเราะประสานกันดังลั่นตู้ยาม สารวัตรทหารคนที่ถูกคุมตัวทรุดลงนั่งยองๆน้ำหูน้ำตาไหลพรากด้วยความขบขันสุดขีด ก็เลยลืมเหตุการณ์ที่บังเกิดขึ้นเฉพาะหน้าไปชั่วขณะพอนึกขึ้นได้ก็ตีสีหน้าเจือนๆค่อยๆลุกขึ้นยืนพูดออกมาเสียงอ่อยๆพี่ชายเฮ็ดอีหยังก็อย่าเอาผมไปเกี่ยวข้องเด้อไอ้ผมมันก็ทหารรับจ้างคือกับพวกคุณนั่นแหละ เชิญเลยครับตามสบาย นอกจากว่าพ่องานของพี่ชายเรียบร้อยแล้วก็เลยหน้าขึ้นปืนพกให้ผมนำเด้อครับมันเป็นของส่วนตัวบ่เป็นของหลวงเอาหน้าหมูยอหอปืนพกเรื่องเล็กว่าแต่หมูจะไปเที่ยวอุดรกับผมไหมล่ะทหารรับจ้างคนที่ถือปืนขนาบสารวัตรกระซิบถามด้วยน้ำเสียงทีเล่นทีจริงสารวัตรนิ่งอึ้งไปชั่วครู่คล้ายกับจะชั่งใจแล้วพึมพำเหมือนกับจะบ่นกับตัวเองมันสิยุ่งนะพี่เที่ยวนี้หัวหน้าใหญ่มานำด้วยผมว่าพี่ชายรอจังหวัดเที่ยวหลังบ่ดีกว่าบ่ผมพอสิฮู้ว่าพวกพี่ๆกำลังสิเฮ็ดหยังกันอยู่เด้ผมคิดว่ามันสิยุ่งนะพี่สารวัตรทหารย้ำออกมาอีกครั้ง ดีสิวะ หัวหน้ามาด้วยเรื่องมันก็สะดวกโยธินเข้าเท่านั้นเองเฮ้ยไอ้ชอบเอ็งไม่มีบอกพี่สมบัติเร็วเครื่องกำลังจะเข้าใกล้มาแล้วกระซิบบอกให้จี้หัวหน้าเลยทีเดียว ทหารรับจ้างคนที่มีผ้าพันแผลเก่าคร่ำคร่าพันอยู่รอบศีรษะ ท่าทางจะอาวุโสกว่าเพื่อนออกคำสั่งขึ้นมาเจ้าชอบเพ่นพรวดออกมาจากตู้ยามมือขวาหิ้วคานจับปืน เอ็ม สิบหก ควบจีไปยังหอบังคับการบินที่อยู่ห่างออกไปประมาณสามสิบเมตรมันวิ่งเข้ามารวมกลุ่มกับทหารรับจ้างที่ยืนเกะกะอยู่ชั่วครู่ก็วิ่งจีกลับมา กระหืดกระหอบพูดขึ้นมาฟังแทบไม่รู้เรื่องเฮ้ เฮ้พี่สมบัติให้คุมตัวสารวัตรพาไปที่หอบังคับการบินเดี๋ยวนี้เลยครับหัวหน้าทีมจู่โจมป้อมรักษาการหันกลับมายังสารวัตรออกคำสั่งห้วนๆไปหมูเดินไปกับพวกผมอย่าให้มีพิรุธเป็นอันขาดเสร็จงานผมจะปล่อยตัวหมู ไม่ต้องปอดนะไม่จำเป็นผมไม่ยิงหมูหรอกนะ นั่น ให้พูดกันเรื่องแบบนี้มันก็ค่อยยังชั่วหน่อย กลุ่มทหารรับจ้างเดินค่อนข้างเร็วมุ่งหน้าไปยังหอบังคับการบินซึ่งขณะนี้อึงคะนึงไปด้วยเสียงคำรามดังสนั่นหวั่นไหวของเครื่องบินลำเลียงขนาดยักษ์กำลังกลับลำหันส่วนท้าแย่เข้ามายังบริเวณลานจอดประตูที่ปิดสนิทเป็นแผ่นเดียวกับลำตัวตรงบริเวณท้ายสุดของห้องโดยสารพาเยอออกช้าๆด้วยระบบไฮโดรลิก จนกระทั่งอ้าออกเต็มที่กลุ่มผู้โดยสารส่วนใหญ่เป็นทหารที่เพิ่งกลับจากป่วยที่อุดรทยอยกันลงมาทีละคนสองคน กลุ่มทหารรับจ้างที่ยืนคุมเชิงอยู่ตามจุดต่างๆเริ่มเคลื่อนไหวตัว เคลื่อนย้ายกำลังพลเตร่เข้ามายืนมองดูการขนถ่ายลังอุปกรณ์สงครามที่กำลังไหลตามกันลงเป็นแถวๆด้วยอำนาจของลูกล้อเหล็กเล็กๆที่วางเรียงรายกันอยู่บนรางส่งของเป็นที่น่าสังเกตว่านายสุนทรผู้บัญชาการใหญ่ของกองบัญชาการทหารรับจ้างไม่ได้เดินทางมากับเที่ยวบินดังกล่าวนี้ด้วยเพราะอุปกรณ์สงครามลังสุดท้ายผลักจากกลางเลื่อนล่นลงมาข้างล่างสมบัติที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเสนาธิการของทหารรับจ้าง ก็ให้อาณัติสัญญาณด้วยการเป่านกหวีดเสียงแหลมเล็กก้องไปทั่วบริเวณ หน่วยจู่โจมอาวุธครบมือที่ได้วางแผนกันเอาไว้อย่างรัดกุมเพ่นขึ้นไปบนช่องประตูท้าย พนักงานปิดเปิดประตูที่เป็นคนไทยถูกลากข้อมือเข้าไปยืนตัวลีบอยู่หน้าห้องนักบิน ทหารรับจ้าง สามถึงสี่ คนปราดเข้าประชิดตัวนักบินปากกระบอก เอ็ม สิบหก ถูกจี้หมับเข้าที่บริเวณแผ่นหลังท่ามกลางความตกตะลึงของนักบินแอร์อเมริกัน ที่เหลือบสายตามามองดูพร้อมกับค่อยๆชูมือทั้งสองข้างขึ้นเหนือศีรษะอย่างเป็นอัตโนมัติ เสียงตึงตังโครมครามดังขึ้นณบริเวณท้ายห้องโดยสารกลุ่มทหารรับจ้างที่ออกันอยู่ที่บริเวณลานจอดวิ่งกรูกันขึ้นไปบนเครื่องบินอย่างชนิดตัวใครตัวมันเสียงสบถด่าทอดังลั่นกันไปหมดทหารรับจ้างหลายต่อหลายคนถูกผลักกระเด็นตกลงมาข้างล่างพอลุกได้ก็ตะเกียกตะกายกลับขึ้นไปอีกอย่างชุลมุนวุ่นวายสารวัตรทหารที่ถูกคุมตัวอยู่ได้โอกาสก็หันหลังกลับวิ่งแนบไปยังหอบังคับการบินทันทีทหารรับจ้างสองคนที่ยืนคุมเชิงอยู่ข้างๆรถจี๊ปกลางยกปืน เอ็ม สิบหก ขึ้นประทับบ่า ศูนย์ลำกล้องเล็งตรงไปยังแผ่นหลังของสารวัตรทหารที่กำลังวิ่งจีอยู่เบื้องหน้าเหนี่ยวไกเกือบจะพร้อมๆกัน เนื่องจากอยู่ในที่โล่งเสียงระเบิดของลูกกระสุนปืน เอ็ม สิบหก จึงไม่ค่อยจะดังเท่าใดนักร่างของสารวัตรทหารผู้ชะตาขาดหยุดกึกเหมือนโดนแรงกระชากร่างสะดุ้งเฮือกขึ้นสุดตัว หัวกระสุน เอ็ม สิบหก ทั้งสองนัดชำแหละเข้าแผ่นหลังคว้านปอดและลำไส้กระจุยทะลุหน้าอกออกไปเบื้องหน้าความแรงของกระสุนทรงร่างกระเด็นกระดอนกลิ้งไปนอนหงายตาเหลือกค้างโผงอยู่บนกองเศษลังไม้ที่วางระเกะระกะอยู่ขอบรันเวย์นั่นเอง ทหารรับจ้างทั้งคู่วิ่งขึ้นไปบนห้องโดยสารอย่างรวดเร็วพนักงานเปิดปิดประตูถูกอำนาจปืน เอ็ม สิบหก บังคับให้กดสวิตช์ไฮโดรลิกประตูห้องโดยสารที่อ้าอยู่ค่อยๆเลื่อนตัวเองขึ้นไปหาขอบด้านบนในไม่ช้าก็ปิดสนิทเป็นเนื้อเดียวกับลำตัวเครื่องบินเสียงเอะอะเจียวจ้าวฟังไม่ได้สับทหารรับจ้างทุกคนมีอาการตื่นเต้นที่แผนการอันแรกในการจู่โจมเข้ายึดเครื่องบินได้ผ่านพ้นไปอย่างง่ายดายที่สุดพนักงานเปิดปิดประตูถูกบังคับให้พูดวิทยุติดต่อกับนักบินเพื่อให้ทราบจุดหมายปลายทางของการเดินทางของเที่ยวดังกล่าวนี้ในขณะที่เหตุการณ์กำลังชุลมุนวุ่นวายนักบินก็แอบส่งวิทยุรายงานให้หอบังคับการบินทราบเหตุการณ์ต่างๆถูกถ่ายทอดไปยังกองบัญชาการล่องแจ้งอย่างฉับพลันกองบัญชาการล่องแจ้งแก้ปัญหาด้วยการสั่งให้นักบินถ่วงเวลาเอาไว้ให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อหาวิธีแก้ไขเหตุการณ์ดังกล่าว และในขณะเดียวกันนั่นเองเครื่องบินสองเครื่องยนต์ชนิดเล็กที่เป็นเครื่องบินส่วนตัวของท่านนายพลวังเป่า ก็กำลังเดินทางเข้าใกล้สนามบินล่องแจ้งเข้ามาทุกขณะนายสุนทรซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาสูงสุดของทหารรับจ้าง ก็ร่วมเดินทางมากับท่านนายพลวังเป่าด้วยด้วยระบบการติดต่อสื่อสารที่ยอดเยี่ยมท่านนายพลวังเป่ากับนายสุนทรสามารถสั่งการได้ทันทีในขณะที่เดินทางอยู่บนอากาศนั่นเองปล่อยมันไป มันจะจี้เครื่องบินไปลงที่ไหนก็ให้มันไปเพราะเราไม่มีทางเลือกที่ดีกว่านี้เหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นผมจะเป็นผู้รับผิดชอบเองย้ำกับนักบินให้บินไปลงที่สนามบินอุดรแห่งเดียวเท่านั้นผมจะจัดชุดต้อนรับเอาไว้รับมือพวกมันเอง อย่าลืมกำชับนักบินให้ดำเนินวิธีใดวิธีหนึ่งที่จะพาเครื่องไปลงที่สนามบินอุดรให้จงได้ และสิ่งสุดท้าย ให้นักบินจอดส่งพวกมันบริเวณหัวสนามบินแล้วพาเครื่องขึ้นบินทันทีรีบติดต่อล่วงหน้าทาง ซี ดับเบิลยู กับบกสามสามสามด่วนที่สุดผมจะบินกลับไปอุดรเดี๋ยวนี้เครื่องบินส่วนตัวของท่านนายพลวังเป่าเลี้ยววกกลับมุ่งทิศทางไปสนามบินอุดรโดยฉับพลันโดยการประสานงานกันอย่างมีประสิทธิภาพเบลเดอร์คอลโทนรับคำสั่งจากบกล่องแจ้งส่งวิทยุแจ้งให้นักบินผู้ขับขี่เครื่องบินลำเลียงทราบในวินาทีต่อมานักบินส่งวิทยุบอกให้พนักงานที่เปิดปิดประตูแจ้งให้ทหารรับจ้างทราบว่าจะต้องเสียเวลาเติมน้ำมันอีกเล็กน้อยและจะบินขึ้นทันทีเพราะขณะนี้ทางบกล่องแจ้งทราบเหตุการณ์ดังกล่าวนี้แล้วไม่ขัดข้องอนุมัติให้บินได้ตามปกติเสียงชโยโห่ร้องและดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว เมื่อพนักงานเปิดปิดประตูได้แปลคำพูดของนักบินแอร์อเมริกันออกมาเป็นภาษาไทยให้กลุ่มทหารรับจ้างฟังกลุ่มทหารรับจ้างเดนตายทั้งหลายมีท่าทางตื่นเต้นจนเห็นได้ชัด แทบทุกคนมีสีหน้าสดชื่นหัวเราะกระเซ้าเย้าแหย่กันอย่างสนุกสนาน ความหวังที่จะหนีออกจากเมืองล่องแจ้งมีหวังเพิ่มขึ้นอีกหลายเปอร์เซ็นต์ทีเดียว ทหารรับจ้างที่อาจหาญเข้ายึดเครื่องบินส่วนมากเป็นทหารเดนตายที่เพิ่งแตกมาจากทุ่งไหหินและสนามบินซำทองทั้งสิ้นภาพหลอนของเหตุการณ์นองเลือดยังตราตรึงความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ร่างของเพื่อนฝูงที่โดนทหาร vietnam เหนือบุกเข้าสังหารในขณะที่ยกมือยอมแพ้ บีบคั้นอารมณ์จนทหารรับจ้างบางคนต้องวิกลจริตไปเลยก็มี เมื่อได้ทราบข่าวกองพันทหาร vietnam เหนือจะรวบรวมกำลังพลเข้าโจมตีเมืองล่องแจ้ง ขวัญที่กำลังเขม็งเกลียวอยู่แล้วก็ขาดผึงลงทันที คงจะเป็นด้วยความเจ็บใจที่บก.ล่องแจ้งไม่สนับสนุนอุปกรณ์การรบเท่าที่ควรปล่อยให้กองพันทหารรับจ้างสู้รบอย่างตามมีตามเกิดศพของผู้ที่เสียชีวิตก็ปล่อยทิ้งไว้ตามยถากรรม เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามารวมกันอยู่ในความรู้สึก ความคิดที่จะหาทางหนีเอาตัวรอดจากความตายก็บังเกิดขึ้น ยิ่งมีทหารรับจ้างหัวหมอบางคนมาชักชวนวางแผนการเข้าด้วยอีกเรื่องทั้งเรื่องก็เลยถึงจุดระเบิด ทหารรับจ้างเดนตายกลุ่มหนึ่งจึงได้สร้างเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวขึ้น เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถ้าจะมองไปอีกรูปหนึ่งผมก็มีความเห็นว่าทหารรับจ้างกลุ่มนี้มีส่วนถูกอยู่เหมือนกัน ซี ไอ เอ เป็นผู้ลงทุนให้ทหารรับจ้างเอาชีวิตเข้าแลกเพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับงานของเขาแต่เมื่อถึงคราวคับขัน ซี ไอ เอ ไม่เคยที่จะเงื้อมือเข้ามาช่วยเหลืออย่างจริงจัง แม้แต่การสนับสนุนลำเลียงทหารรับจ้างที่แตกทัพจากฐานปฏิบัติการต่างๆโดยเฮลิคอปเตอร์ ก็ไม่เคยปรากฏเนื่องจากบุคคลชั้นหัวกะทิเท่านั้นที่ ซี ไอ เอ ถึงจะยอมเสี่ยงชีวิตของนักบินพวกเดียวกันลงไปรับในทันทีทันใด ที่ได้รับการติดต่อให้ช่วยเหลือทหารรับจ้างชั้นลูกแถวมีอยู่ทางเดียวก็คือเดินเท้าจากทุ่งไหหินผ่านภูมิประเทศที่แสนทุรกันดารข้ามภูเขาลูกแล้วลูกเล่าหลายสิบชีวิตต้องล้มตายในระหว่างเดินทางช่องว่างระหว่างนายและลูกแถวได้บังเกิดขึ้นในตอนนี้เอง ความคับใจก็ได้บังเกิดขึ้น อยู่ก็ตายสู้ก็ตายเพราะทหาร vietnam เหนือไม่เคยปราณีเชลยศึกคนใดมาก่อนเลยส่วนที่เป็นความผิดก็มีอยู่และเป็นความผิดที่ร้ายแรงเสียด้วยข้อหาหนีทัพต่อหน้าอริราชศัตรูแถมขโมยทรัพย์สินของทางราชการ ตามกฎหมายสงครามของศาลอาญาศึกหนักพอๆกับข้อหาพยายามฆ่าคนตายเลยทีเดียวโทษที่วางเอาไว้ในชั้นแรกถึงกับประหารชีวิตทีเดียวการพิจารณาก็สบายมากมีเจ้าหน้าที่นายทหารรัฐธรรมนูญกองบกสามสามสาม มาร่วมพิจารณาคดีสองคน ตัดสินเสร็จก็ส่งตัวเข้าคุกที่อุดรทันที เสียเวลาในการเติมน้ำมันเพียงครึ่งชั่วโมงเจ้า ซี หนึ่งสองสาม ก็วิ่งปราดไปตามรันเวย์เชิดหัวขึ้นสู่ท้องฟ้าท่ามกลางทหารรับจ้างที่ส่งสายตามองดูด้วยความตื่นเต้นหลายต่อหลายคนภาวนาให้การเดินทางของทหารรับจ้างดังกล่าวจงดำเนินไปอย่างตลอดรอดฝั่งและก็มีจำนวนไม่น้อยที่แช่งชักหักกระดูกให้เครื่องบินชนภูเขาเสียให้สิ้นเรื่องสิ้นราวไปก็มีเนื่องด้วยอัตราบรรทุกของน้ำมันเชื้อเพลิงที่บรรจุเข้าไปจนเต็มระหว่างทำให้ความเร็วในการเดินทางล่าช้าลงอย่างช่วยเหลืออะไรไม่ได้และมันก็เป็นการจงใจของนักบินที่จะถ่วงเวลาอยู่ก่อนแล้ว เส้นทางบินถูกหันเหออกเบนทางโค้ง วิทยุติดต่อถูก standby เอาไว้ตลอดเวลาเสียงเรียกขานจากอุดรก็เซ็งแซ่เข้ามาไม่ขาดระยะพนักงานเปิดปิดประตูถูกคุมตัวแจยืนหน้าซีดเป็นไก่ต้มอยู่หน้าห้องนักบินนั่นเอง เวลาผ่านไปอย่างเชื่องช้าและอืดอาดทหารรับจ้างหลายคนมีท่าทางกระสับกระส่ายอย่างเห็นได้ชัดเมื่อไรจะถึงอุดรนาทีเว้ยกลัวนักบินมีลูกไม้แง่แง่ ลูกพี่ลองสอบถามมันดูอีกทีสิอะไรว่าบินมาเกือบชั่วโมงมันน่าจะถึงแล้วนี่หว่าเมื่อเที่ยวก่อนคาริบูบินแค่ห้าสิบห้านาทีเองเท่านั้น ลูกพี่ลองถามมันดูอีกทีเหอะว่าขณะนี้เครื่องกำลังอยู่ที่ไหนเนี่ยทหารรับจ้างคนหนึ่งตะโกนขึ้นมาอย่างข้องใจพร้อมกับขอร้องให้พนักงานเปิดปิดประตูถามนักบินประจำเครื่อง สี่หนึ่งสองสาม พนักงานเปิดปิดประตูดึงปากพูดขนาดเล็กที่คล้องคอขึ้นมากรอกคำพูดไปยังห้องนักบินติดต่อกันอยู่พักใหญ่ก็เอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงค่อนข้างดังอีกยี่สิบนาทีเครื่องจะถึงอุดรที่บินล่าช้าเพราะหนักน้ำมันเชื้อเพลิง นักบินสั่งให้บอกว่าเพื่อหลีกเลี่ยงเจ้าหน้าที่สารวัตรทหารนักบินจะช่วยเหลือส่งพวกท่านทั้งหมดที่บริเวณหัวสนามบินซึ่งบริเวณดังกล่าวห่างออกไปประมาณครึ่งกิโลเป็นป่าทึบพอที่จะเล็ดลอดหนีออกไปได้คงจะเป็นด้วยความดีใจที่จะได้เป็นอิสรภาพกลุ่มทหารรับจ้างทั้งหมดจึงไม่ได้เฉลียวใจอะไรทั้งสิ้นส่งเสียงเฮฮาขึ้นมาพร้อมๆกันด้วยความลิงโลดอ่าแผนการของพวกเขากำลังจะสำลิดผลไม่กี่นาทีข้างหน้านี่แล้วแม่น้ำโขงที่ทอดตัวเองคดเคี้ยวปรากฏอยู่เบื้องล่าง ทหารรับจ้างแนบหน้าติดกับแผ่นกระจกที่ช่องหน้าต่าง ชี้มือชี้ไม้ให้พรรคพวกที่นั่งอยู่ข้างๆมองดูพร้อมกับตะโกนออกมาด้วยความดีใจเกือบถึงอุดรแล้วเว้ย คืนนี้พอจะล่อไอ้ตัวที่บ้านสอสงวนให้อ่วมไปเลย ก็จะขึ้นเครื่องกูแย่งเขาไฮโลได้มาหลายพันว่ะถ้าไม่ตายเสียก่อนคืนนี้สวรรค์เป็นของกูแน่ พี่บัตรไปกับผมนะครับขอเป็นเจ้ามือสักวัน สมบัติหัวหน้าขบวนการจี้เครื่องบิน ยิ้มแต่ไม่กล่าวอะไรออกมาก็พอดีเครื่องบินลดระดับกลางฐานรันเวย์เบื้องล่างวิ่งเข้าหาสายตาใกล้เข้ามาทุกทีเสียงล้อกระแทกกับพื้นรันเวย์จนสะเทือนไปหมดทั้งห้องโดยสาร สี่หนึ่งสองสาม วิ่งปราดไปตามความยาวของสนามบินจนสุดสนามก็วกกลับ แท็กซี่ช้าๆมุ่งหน้าไปหัวสนามบินตามแผนการที่วางเอาไว้อย่างรวดเร็ว